ธรรมบรรยายชุดจิตภาวนาตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ครั้งที่ สิบสอง นิมิตเครื่องกำหนดหมายของใจตอนที่ สาม โดยสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน ทรงแสดงณตึกสวธรรมนิเวศวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงแสดงเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้ละอกุศลวิตกความตรึกนึกคิดที่เป็นอกุศลให้ตรึกนึกคิดในส่วนที่เป็นกุศลอันเรียกว่ากุศลวิตกและก็ตรัสสอน ต่อไปให้ สงบความตรึกนึกคิดแม้ที่เป็นกุศลรวมจิตเข้ามาตั้ง สงบอยู่ในภายในและได้ตรัสแสดงถึงพระองค์เองในเวลาปกติก็ได้ทรงวิตกคือทรงตรึกนึกคิดสองอย่าง อยู่เป็นประจำคือหนึ่ง เขมวิตกความตรึกนึกคิดที่เกษมอันหมายความว่าไม่เบียดเบียนใครอะไรอันเรียกว่าเขมวิตกและความตรึกนึกคิดที่สงบสงัดโดยตรง ก็คือสงบสงัด จากอกุศลธรรมทั้งหลายอันเรียกว่า วิเวกวิตกโดยปกติพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงมีความเกษมคือความไม่เบียดเบียนเป็นที่มายินดียินดีอยู่ในความไม่เบียดเบียนนั่นเป็นความเกษมเพราะฉะนั้น วิตกคือความตรึกนึกคิดนี้จึงได้บังเกิดขึ้นเที่ยวไปกับพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีความไม่เบียดเบียนเป็นที่มายินดียินดีในความไม่เบียดเบียนว่า เราไม่เบียดเบียนอะไรใครด้วยความเป็นไปหรืออาการที่เป็นไปแห่งความตรึกนึกคิดนี้อันหนึ่งตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงพระองค์เองทรง มีความสงบสงัดจากอกุศล ธรรมทั้งหลายเป็นที่มายินดีดินยียินดีอยู่ในความสงบสงัดวิตกคือความตรึกนึกคิดนี้จึง บังเกิดขึ้นเที่ยวไป กับพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีความสงบสงัด จากอกุศลเป็นที่มายินดียินดีแล้วในความสงบสงัด ว่าอะไรเป็นอกุศลอะไรเป็นอกุศลทั้งหมด ละได้แล้ว ดังนี้พระพุทธองค์เมื่อได้ตรัสถึงพระองค์เองดังนี้แล้วจึงได้ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายอันรวมถึงผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายก็จงมีความไม่เบียดเบียนอันเป็นความเกษม เป็นที่มายินดียินดี อยู่ในความไม่เบียดเบียนและวิตกคือความตรึกนึกคิดนี้ก็จักบังเกิดขึ้นเที่ยวไปแก่ท่านทั้งหลายผู้มีความไม่เบียดเบียนเป็นที่มายินดียินดีอยู่ในความไม่เบียดเบียน ว่าเราทั้งหลายจะไม่เบียดเบียน ใครอะไรด้วยอาการที่เป็นไปแห่งวิตกคือความตรึกนึกคิดนี้อันหนึ่งท่านทั้งหลายพึง มีความสงบสงัด จากอกุศลทั้งหลายเป็นที่มายินดียินดี ในความสงบสงัดความตรึกนึกคิดนี้ก็จะมีแก่ ท่านทั้งหลายผู้มีความ สงบสงัดจากอกุศลทั้งหลายเป็นที่มายินดียินดีในความสงบสงัดว่าอะไรเป็นอกุศลอกุศลที่ยังไม่ละแล้วเรา ก็จะละอกุศลนั้นดังนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเอง ได้ตรัสถึงพระองค์เองว่าโดยปกติได้ทรง มีวิตกความตรึกนึกคิดสองอย่าง อยู่เป็นประจำคือตรึกนึกคิด ไม่เบียดเบียน อันเป็นความเกษมไม่เบียดใครไม่เบียดไม่เบียดเบียนใครอะไรและมีความวิตกคือตรึกนึกคิดที่สงบสงัด จากอกุศลทั้งหลายทรงละอกุศลทั้งหลายได้ไม่ว่ากุศลอะไรทั้งหมดและก็ตรัสสอน ให้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายพยายามที่จะทำความ ยินดี ในความไม่เบียดเบียนคือในความเกษมใครอะไรทั้งหมดคือไม่เบียดเบียนใครอะไรทั้งหมดด้วยคิดว่า เราจะไม่เบียดเบียน ใครอะไรทั้งหมดคือสัตว์ บุคคลอะไรทั้งหมดทั้งที่เคลื่อนที่ได้ทั้งที่เคลื่อนที่ไม่ได้ทั้งหมดไม่มียกเว้นเรียกว่า เขมวิตก หรือเกษมวิตกหัดให้มีวิตกคือความตรึกนึกคิดดังนี้อยู่เป็นประจำถ้าหากว่าจะมีความตรึกนึกคิดไปในทางเบียดเบียนด้วยเหตุแห่งโทสะความกระทบกระทั่ง ขัดใจโกรธแค้นขัดเคือง ก็ให้หัด ทำสติกำหนดรู้ตัวเมื่อนี้เป็นอกุศลวิตกไม่เกษมไม่สวัสดี ให้ละเสียตั้งใจอยู่เสมอว่าเราจะไม่คิดเบียดเบียนใครอะไรคือสัตว์บุคคลใครอะไรทั้งหมด ทั้งที่เคลื่อนที่ได้ทั้งที่เคลื่อนที่ไม่ได้ ทั้งสิ้นหัดให้มี เขมวิตกคือความตรึกนึกคิดอันเกษม ดังนี้อยู่เป็นประจำกับหัดให้มี วิเวกวิตกคือความตรึกนึกคิดที่สงบสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายคือตรึกนึกคิดว่าอะไรเป็นอกุศลอะไรที่เป็นกุศลนั้นที่ละไม่ได้เราก็จะละอกุศลนั้นให้ให้สงบสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นความสงบสงัดทางใจประกอบกันไกลกับความสงบสงัดทางกายตามที่จะพึงเป็นไปได้เรียกว่า เป็นการหัดปฏิบัติให้มี วิเวกวิตกความตรึกนึกคิดไปในวิเวกคือความสงบสงัด จากอกุศลธรรม อกุศลจิตทั้งหลายอกุศลกรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลทั้งหมดหัดปฏิบัติ ควบคุมจิตใจของตนอยู่ดังนี้นั่นหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนข้อปฏิบัติที่ควรถือเป็นหลักปฏิบัติประจำสำหรับแก้ทางจิตใจของตนเองอีกประการหนึ่งคือได้ตรัสไว้ว่าภิกษุซึ่งหมายถึงบุคคลผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภิกษุไม่ว่าเป็นคฤหัสถ์เมื่อประกอบด้วยธรรมะสองประการย่อม มากด้วยสุขโสมนัสในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันนี้ทีเดียวย่อมเป็นผู้เริ่มปฏิบัติโดยแยบคายเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะคือกิเลสที่ดองจิตสันดานทั้งหลายธรรมะสองประการนั้นคือประกอบด้วยความสังเวชคือความ สลดใจความรู้ซาบซึ้งในฐานะ ที่พึงสังเวชทั้งหลายประการหนึ่งด้วย มีสังเวชตั้งความเพียรโดยชอบเพื่อสิ้นอาสวะทั้งหลายตั้งความเพียรโดยแยบคายเพื่อสิ้นอาสวะทั้งหลายอีกข้อหนึ่งดังนี้ข้อแรกให้ประกอบด้วยสังเวช คือความสลดใจความรู้ซาบซึ้งในที่ตั้งแห่งความสังเวชทั้งหลายข้อนี้เป็นข้อที่พึงปฏิบัติให้บังเกิดขึ้นเป็นประการแรกเพราะโดยปกติจิตใจนี้ที่เป็นกามาพจรคือเที่ยวไปในกามหรือยังลงในกามทั้งหลายย่อมประกอบด้วยความสุขสดสดชื่นอยู่ในกามอันเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคเป็นปกติของจิต ที่เป็นกามาพจรจึงเป็นจิตที่มากด้วยความประมาทคือความเลื่อนเล่อเผลอเพลินมีความติดใจ มีความเพลินอยู่ในกามคุณารมณ์ทั้งปวงเมื่อเป็นดังนี้หากไม่หัดปฏิบัติพิจารณาในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชก็ย่อมจะน้อมจิตมาปฏิบัติให้ยินดีในธรรมปฏิบัติได้ยากให้ตั้งอยู่ในสมาธิที่สงบสงัดจากกามและกุศลธรรมทั้งหลายได้ยากให้เห็น ไตรลักษณ์แห่งสังขารทั้งหลายได้ยากเพราะฉะนั้นจึงต้องมีวิธีปฏิบัติสำหรับพิจารณาเพื่อที่จะทำจิตให้สลดคำว่าให้สลดนั้นหมายความว่าให้ กามฉันท์ความพอใจรักใคร่ในกามกามนันทิ ความเพลิดเพลินในกามความรู้สึกสดชื่นอยู่ในกามสลดลง คือลดลงสลดก็คือลด ลดระดับแห่งความเพลินความติดใจความบันเทิง ความพอใจ ในกามลง เรียกว่าสลด คือลดลดระดับของจิตลงเมื่อลดระดับของจิตลงจาก ความติดความเพลิดเพลิน ในกามได้จิตก็จะน้อมมาปฏิบัติในสมาธิได้หรือกล่าวรวบว่าในศีลในสมาธิในปัญญาได้เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งสังเวชไว้ แปดประการสำหรับให้หัดพิจารณาคือให้พิจารณาถึงชาติความเกิดชราความแก่พยาธิความป่วยไข้มรณะความตายที่จะมีแก่ชีวิต เป็นธรรมดาคือเมื่อเกิดมา เป็นชาติความเกิดชาติความเกิดเองก็เป็นทุกข์เกิดมาแล้วก็เป็นทุกข์ต่างๆต้องพบชราความแก่ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ต้องพบพยาธิความป่วยไข้ ความป่วยไข้ก็เป็นทุกข์ต้องพบความตาย ความตายก็เป็นทุกข์นี่เป็นสี่ข้อข้อที่ห้าคือ อบายทุกข์ทุกข์ใน อบายคือในภพชาติที่ต่ำต้อยไม่มีความสุข หรือมีความสุขน้อยเช่นกำเนิดสัตว์เดรัจฉานกำเนิดในนรกหรือในนิรยะกำเนิดเป็นเปรต กำเนิดเป็นอสุรกายเพราะเหตุแห่งกุศลกรรม กรรมเป็นอกุศลที่ประกอบกระทำเพราะว่า เมื่อมีความมัวเมาประมาทอยู่ในกามไม่ลดหรือไม่สลดลงกามก็จะชักนำให้ประกอบอกุศลกรรมทั้งหลายเป็นบาปเป็นอกุศลทุจริตทางกายทางวาจาทางใจต่างๆอกุศลกรรมนี้เองก็จะนำให้เกิดในอบายคือกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต้องไปนรก ไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายอันเป็น อบายชาติอบายภพต่างๆต้องเสวย อบายทุกข์ ทุกข์ในอบายนี่เป็นข้อที่ครบห้าและอีกสามข้อ ก็คือพิจารณาถึงทุกข์ที่มีวัฏฏะคือความเวียนว่ายตายเกิดเป็นมูล ในอดีตที่ผ่านมาแล้วว่าในอดีตที่ผ่านมาแล้วนั้นเมื่อประกอบอกุศลกรรมต่างๆเพราะความโมเมาประมาท อยู่ในกามทั้งหลายก็ต้องเป็นทุกข์ มาแล้วในอดีตเป็นอันมากนี้ข้อหนึ่งและพิจารณาถึงทุกข์ในมีวัฏฏะเป็นมูลในอนาคตคือแม้ในอนาคตก็จะต้องพบ ทุกข์อีกเป็นอันมาก ในภายหน้าเพราะในเมื่อยังมัวเมาประมาทอยู่ในกามก็จะต้อง ท่องเที่ยววนเวียนเกิดตายตายเกิด มีทุกข์ต่างๆในอนาคต สืบไปอีกยืดยาวเป็นทุกข์ที่มีวัฏฏะเป็นมูลในอนาคตก็เป็นเจ็ดข้อ ในข้อหนึ่งคือในปัจจุบันบัดนี้ก็มีการแสวงหาอาหารเป็นมูลให้เกิดทุกข์ อยู่ทุกวันทุกเวลาเพราะชีวิตร่างกายนี้ต้องอาศัยอาหารรวมเข้าก็เป็นปัจจัยทั้งสี่คือโภชนาหารอาหารคือโภชนะสำหรับ บริโภคผ้านุ่งห่ม สำหรับบริโภคใช้สอย ที่อยู่อาศัย ก็สำหรับบริโภคอาศัย ยาแก้ไข ก็สำหรับที่จะบริโภคแก้ไขและสิ่งอื่นๆอีกเป็นอันมากร่างกายอันนี้ ต้องบริโภคอาหารทั้งปวงนี้อยู่ตลอดเวลาเรียกว่าต้องบริโภคทุกลมหายใจก็คือต้องหายใจเข้าหายใจออกนำเอาลมหายใจนี้เข้าไปเป็นอาหารบำรุงเลี้ยงและเมื่อบริโภคเข้าไปแล้วก็ย่อยบำรุงเลี้ยงร่างกาย แล้วก็ถูกเผาไหม้หมดไป ก็ต้องบริโภคใหม่ อาหารหยาบนั้น ก็อาจจะวันละ หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งอาหารละเอียดคือลมหายใจนั้นต้องบริโภคกันอยู่ทุกลมหายใจ ขาดไม่ได้ดังนี้ก็เป็นความทุกข์ ในเพราะต้องแสวงหาอาหาร อยู่เป็นปัจจุบันอันเป็นข้อเคารพแปดก็รวมเป็นฐานะที่ตั้งแห่งสังเวชวัต แห่งแห่งความสังเวชแปดหรือว่า สังเวควัตถุ ที่ตั้งแห่งความสังเวชแปด ข้อด้วยกัน สำหรับพิจารณาเพื่อให้ใจสลด คือลดความ ติดใจ เพลิดเพลิน ยินดี หลงระเริงอยู่ในกาม ให้ใจสลดลงคือให้ลดลงจากกามคุณารมณ์เมื่อเป็นดังนี้ใจสลดเพราะมีความรู้ซาบซึ้ง ซึ่งเป็นศัพท์ของสังเวชโดยตรง คือความรู้ซาบซึ้งดูในสัจจะคือความจริงคือความที่ต้องเป็นทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตายเพราะอบายเพราะมีวัฏฏะคือความเวียนว่ายตายเกิดเป็นมูลในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ในอนาคตที่จะ ไปภายหน้า และในปัจจุบัน ก็ต้องแสวงอาหาร มาบำรุงเลี้ยงร่างกายชีวิตอยู่ทุกวันเวลาใจก็จะสลด คือลด ความ ติดใจเพลิดเพลิน ในกามลง และน้อมใจมาปฏิบัติในสมาธิปัญญาหรือรวบยอดว่าในศีลในสมาธิในปัญญา ก็จะสะดวกขึ้นจิตนี้จะเป็นศีลขึ้น จะเป็นสมาธิขึ้นจะเป็นปัญญาขึ้นโดยสะดวก และจะพบกับความหลุดพ้นของจิต ซึ่งเป็นความหลุดพ้นชั่วคราวเป็นครั้งคราวจนถึง หลุดพ้นเด็ดขาด ตามควรในความปฏิบัติต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสรุปและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป